สวัสดีฟังทางนี้เนาะถ้าผู้ใดพบกับปัญหาที่ว่าโทรศัพท์ลินยากหรือว่าความจำเต็มทั้งที่เราลบหูบหรือว่าลบวิดีโอก็เกือบจะหมดแล้วนะแต่วยังลินยากอยู่ฮันเนาะทำอิดแมนให้เราไปที่ตัวนี้เลยไฟส่วนตัวเนาะตัวสีเหลืองๆนี่ติ๊กเข้าไปติ๊กเข้ามาแล้วจะเห็นอยู่นี่เนาะที่จัดเก็บภายในให้ติ๊ก ตัวที่จัดเก็บภายในหนี่ติกเข้าไปติกเข้าไปเนาะหลังจากที่ติกเข้ามาแล้วมันจะเห็นประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นให้เอาเลื่อนลงมาทั้งรุ่มเนาะตัวที่มันเฮ็ดให้โทรศัพท์เาอาเต็มเรือลินยากนเนาะมันจะเป็นสีลายๆเนาะตัวสีเหลืองๆขาวๆนี่จะกลายเป็นสีลายๆเนาะเลื่อนลงมาอ่านะมันจะมีซ้ำนี้เนานะแต่ว่าจะถ้า,บาบว่าบเห็นเนาะให้เหอามาที่ สามจำ้ำทางด้านขวามือนี่เลยติดเข้าไปติดสามจำ้ำแล้วเข้ามาการตั้งค่านี่เนาะติดเข้าไปหลังจากนั้นแม่นเฮาเลื่อนลงมาลุ่มเนาะให้เฮามาเปิดตัวที่แสดงไฟที่ซ่อนไว้ติดเปิดตัวนี้เลยติดเปิดเนาะให้หลังจากติดเปิดแล้วให้ย้อนกลับคืนบัดน,นึงกลับคืนแล้วให้เฮาเลื่อนเบิง่งเนาะจะเห็นว่าเนาะตัวเป็น ตัวสีเหลืองๆนี่กลายเป็นสีลายๆแล้วเนาะนี่มันเห็นนี่มีหนึ่งอันเนาะให้เขาติกลบเลยนี่นเลื่อนลงมานี่ติ๊กติ๊กนี่เลื่อนให้เลื่อนลงมาจนสุดเนาะเลื่อนลงมาจนสุดนี่เลื่อนลงมาจนสุดเนาะหลังจากนั้นให้เขาลบเลยลบจำนวนที่เขาติ๊กเมื่อกี้นี่เนาะจำนวนไพ่ที่ พอนเดอที่เป็นสีหลายๆเนาะให้เขาลบเลยติกลบเลยเนาะติกลบเลยติกลบเลยเนาะมันก็จะมีเพียงสานีน้เนาะสำหรับเนาะบางอันมันก็จะอยู่ในพันเดอร์สีเหลืองเนี่ยให้ทุกคนนั้นไปเลือกบางเนาะทุกคนไปเลือกเบิ่งแล้วก็ให้ย้อนกลับมาเนาะนี่ย้อนกลับมาคือเก่าเนาะกลับมา สำหรับคลิปนี้มันก็จิบมีเพียงสำนี้เนาะถ้าว่าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กะฝากกดไลค์กดติดตามให้เดะเนาะ